การ์ตูนmelon playground แบบเก่าๆ แต่ก่อนที่จะไปดูการ์ตูนmelon playground แบบเก่าๆเนี่ย เรามาดูก่อนว่า มีอัปเดตอะไรมา ใน Melon Playground ไหม อย่างแรกดาบตัวใหม่ ดาบแรกก็คือดาบน้ำแข็งกับดาบไฟฟ้านั่นเองนะครับผม เทียมมาดูดาบไฟฟ้ากันก่อนเลยว่ามันมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ ดาบไฟฟ้าเนี่ยได้รับวิธีใช้งานก็คือทุบมันแรงๆมันจะมีไฟแบบนี้ใช่ไหม อีกแล้วเหรอวะ อ่าพอมันมีไฟ ไฟ ไฟ เออ เทคสองเริ่ม โอเค มา มีไฟฟ้า มันต้องทุบแรงๆมันต้องทุบตัวละครแรงๆนะครับถึงจะมีไฟแบบนี้ ถึงจะมีไฟนะฮะแล้วก็จะตายทันที เออ โอเค ในตัวละครใหม่ไม่มีเนาะมีแต่ดราก้อนฟูดเดี๋ยวจะมาพามานานแล้วแหละเออ อันแรกอยากต่ออันแรกก็คือ เอามาก็คือโอเค เพียงแค่แตะตัวก็เป็นน้ำแข็งได้แล้วไม่ต้องใช้อาหอกน้ำแข็งแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่ค่อยตาย ทีก็ต้อง ขึ้นมาหลายๆทีหน่อยนะ ไปแล้ว แล้วก็ดาบน้ำแข็งก็สามารถที่จะต่อแบบ เหมือนเมื่อกี้ได้ โอเคนะครับปืนใหม่ก็คือปืนสตันกัน และฟีดกันนั่นเอง เดี๋ยวมาดูปืนสตันกันก่อนเลย โอ้ ปืนสตันกันนะครับพอเรายิงไปที่ตัวละคร อ้าว ผมผมลืมว่าผมใส่ความใหญ่เกินไป ก็จะก็จะไฟช็อตแบบนี้เลย โอเคทิ้ง อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดู เรื่องพวกนี้ทีหลัง เรามาที่ฟีดกัน ซึ่งที่จริงก็ยิงบ้าง นี่นะครับมันก็จะเป็นฟีดกัน มันจะเป็น <coughs> ไม่เดี๋ยวเขาแข่งกับไฟฟ้าเนาะโอเค ไม่แน่ใจว่าผมเพิ่งมาเห็นหรือว่าผมได้เล่นตามหรือถูกอะไรแน่แต่ผมเพิ่งเคยเห็นเลย น่าจะเคยเห็นแล้วมั้ง จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าซับโบกับแก๊สเนี่ยผมเคยเห็นแล้ว หรือเปล่าวะ เออเดี๋ยวงั้นถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวผม ลองดูก่อนก็ได้ อันนี้ก็ แก๊สแก๊สสโมก อันนี้อันนี้สโมก แก๊ส อันนี้แก๊สแบบนี้ อันนี้ก็ยาใหม่นะแต่ไม่แน่ใจว่ายาอะไร เดี๋ยวไปให้คนอื่นไป หาความเห็นเองเพราะผมไม่รู้นะ ต่อมาก็ชุดใหม่นะฮะ หน้ากากกันแก๊ส แง่ แค่นี้แหละ แต่ว่าที่จริงยังไม่หมดนะก็คือ มีพวกนี้แต่ผมไม่แน่ใจอันนี้ชิป เนาะ อันนี้ก็อัน อันนี้ก็ ฮะ ผมไม่รู้อะไรเลยอะ ต่อมา ก็คนที่ชนะโหวตครับ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ได้เลยลองบินหน่อย อือหือ บิน บิน บิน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 ได้อยู่บินได้อยู่ ไป ขึ้นไปแล้วก็ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ของ อ่าคนที่ชนะบทโหวตอย่างเช่นอันนี้ เฮลิคอปเตอร์ ต่อมา ของพยาบาลไม่มีอะไรของ save อันนี้ผมเคย save แล้วนะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมี ว่าการ์ตูนเก่าๆของ Melon Playground นี่คืออะไร ไปส่วนนี้ก็คือคำสั่งรูปแบบเป็นรูปๆนะครับ เวลาเราจะใช้คำสั่งก็ จะได้ไม่ต้องงงเนาะว่าอันไหนคืออะไรบ้าง เออ เป็นรูปๆเนาะ โอเคเนาะโอเคไม่ต้องงง อ่าเช่นอันนี้ก็คือสลับด้าน โอเค เฮ้ยแอลรู้เปล่าว่าแถวนี้มันมีเนสซีด้วยนะ อย่าบ้าติที่นี่มันคือที่นี่มันคือประเทศไทยนะมันไม่ใช่สกอตแลนด์ ประเทศไทยมันร้อนอย่างกะทะเลทรายเลยนะรู้เป้า อ่ะไม่เชื่อลองไปดูได้เลย มันมีเนสซีอยู่จริงๆ ที่ไหนมันจะมีเนสซีได้ไง ไหนบอกว่าไม่เชื่อเรื่องเดดซีแล้วนั่นมันคือตัวว่าอะไร เออ มันก็แค่สัตว์จำลองอะไรต่างๆนานาเองนะ เออ อุ้ยลงไปเล่นน้ำดีกว่า อืม
หวังอะไรกับมึงไม่ได้
โอ้โห มันกินคนแบบนี้ชัดเจนเลย ที่นี่มัน สกอตแลนด์หรือไก่เดีย มันไม่ใช่สกอตแลนด์หรืออะไรหรอก แต่มันก็คือเดซซีตัวเป็นๆเลยนะ เราต้องทำยังไงกับเดซซีดีล่ะ อืม ก็ต้อง โอ้โห มาซะแบบนี้คิดว่าจะได้ผลเลย ไม่ได้ผลไม่รู้นะ แต่ว่ายังไงก็ต้องได้ผลอยู่แล้ว นี่ มีทั้งปืนกล แล้วก็มีบาซูก้าอยู่ตรงนี้ด้วย ได้ผลไม่ได้ผลก็เอาให้มันรู้ไป ฮิฮิ อ่า เฮ้ย นั่นไงมันมาแล้ว อย่างแรกเราต้องส่งเหยื่อก่อน เฮ้ย นี่ฉันไม่อยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย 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 ตัวฉัน ตัวฉัน เออ ฉัน ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย เออ แต่กูตายไปแล้ว เฮ้ย นี่มาที่ไหน เออ ได้ โอกาสเดียวแหละพี่ปันยิงเลย รับทราบ ไป ลูกกระสุนไปกิน ตายอย่างวะนะ เอาอีกดอก
สูงสูงก็ป่าแล้วเนี่ยค่ะ
ขอมันเริ่มตกแล้ว ต่อมาตาฉันละ คอมันยังไม่ตกเลย ต้องใช้สิ่งนี้ มันไม่ตายวะ ตาบอดอะ โยกอะไรหรอ อืมทำจุดเดิม มันจะยังไม่ได้ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นมามันเห็นมันชักกระตุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันเริ่มเข้ามาหา ต้องยิงก่อน เอามาตกแล้ว อะไรวะหน้าอือ อือ การ์ตูนmelon playground ตอนที่สอง ตอนซอมบี้บุก ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอันนี้ด้วยอะทุกคน ตอนที่ผมกำลังหาไฟฉาย ทำยังไง สแกนอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ไหมเถอะ มันจะดีเหรอที่เราจะใช้ยาตัวใหม่โดยที่ ยังไม่ทดลองก่อนน่ะ นี่มันเป็นหนทางเดียวนะที่เราจะจะช่วยโรคโคโรนาหรือไม่สิโรคโควิดสิบเก้าได้ แต่ว่าถ้าเราช่วยแต่ว่าถ้าเราใช้ยานี่ มันอาจจะเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจเลยก็ได้นะ ปีศาจบ้าบออะไรคอเตกอะไรมันไม่มีหรอกหน้าปีศาจอะมันมีแต่ซอมบี้หรืออะไรในจักรวาลเนี้ยนะ <sighs> ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้เลยนะ ฉันไปละ เอาล่ะก็เหลือแค่กดปุ่มสินะ อ้าวไม่ติด เมื่อกี้ดูเหมือนจะไม่ติดงั้นดึงพิซซ่าโดยตรงเลยก็แล้วกัน อือ เอา เฮ้ย พิสตันก็พังอีก ฉีดยาแม่งเลยก็ได้วะ เอาฉีดยาไม่โดน เอ้ย อะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย มันมากัดฉันทำไมเนี่ย เออเออเออ โปรดติดตามตอนต่อไป เอาล่ะทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับอ่าวิดีโอนี้ไม่แน่ใจว่า มันเนี่ยจะตลกหรืออะไรตรงไหนนะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วน่าเบื่อมากๆเลยอะแต่ว่า ผมอาจจะทำดีกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้งั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย อีอี